กรุณานะครับจอดไม่ได้
เช้านี้วุ่นวายกันหน่อยนะครับที่วัดตากแว้ง
รถจักรยานยนต์นะ จอดไม่ได้นะครับทางออก
ดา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  มองกล้องกันหน่อย แชะเข้าให้ครับนี่ครับมาทุกปีครับผู้ใจบุญเจ้าของสับปะรดที่อร่อยที่สุดในบ่อไร่นะฮะ confirm ครับ confirm ครับ อันนี้เป็นลูกจ้างนะฮะลูกจ้างนะฮะโอ้โห
มีไอศครีมด้วยนะ
ของเขาอร่อยจริง
นี่ทุเรียนนะครับทุเรียน
จะมาเข้ากล้องทำไมล่ะไปเฮ้ย
ได้
นะครับสับปะรดเขาอร่อยจริงๆ เยี่ยม
นี่ทุเรียนทุเรียนทุเรียน มีทุเรียนด้วยนะ
มีไอติมครับ
ไอศกรีมทุเรียนครับ
ไอติมมาเลี้ยงนะไอติมทุเรียนนะฮะ
จอด
สาธุสาธุนะครับ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะรถเข้ารถออกจะได้ไม่มีปัญหา
สาธุสาธุ มาทุกปีนะครับมาทุกปีนะครับ
นะครับ งานใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ชลบอยู่
เมื่อคืนนี้โอ้ย
ขอความกรุณา
เมื่อคืนสนุกที่บ้าไม่มีอะไรเลย
นะฮะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ได้
อ้าวสมโอ
นะครับ ขอความกรุณานะครับ
โอ้ยเยอะ
กับรถเข้าออกนะครับขอความกรุณานะครับขยับให้หมดนะครับเอาออกไม่ให้เหลือนะครับรถเครื่องทางออกนะครับ นะครับ
บ่อพลอยก้าวหน้านะครับ
เชิญครับทุกท่านเลยครับทีมงาน
ไม่มีการก้าวหลังนะฮะบ่อพลอยก้าวหน้า
สพ ท่านที่มาแล้วนะครับเชิญครับท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตรร่วมกับทางท่านประธานประเสริฐ
จ้า
ประธาน ศรีคงรักคุณสวิทย์คุณเล็กแก้วสว่างนะครับก็ขอเชิญนะครับร่วม
สาธุสาธุสาธุอาจารย์ย้อยเพื่อนกันนะ
ขอเชิญนะครับมาถึงแล้วก็
แกจะอยู่ไม่เกิน 100 ปีเลยนะยังไงก็
ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
มีอะไรจะฝากฝัง
ถวายสังฆทาน
ของคุณ ยายสมรสงเคราะห์นะฮะขนมจีนแกงเขียวหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยนะฮะนี่ครับ น้ำแข็งใสคุณเต่าบ้านมั่นคงนะครับพี่เต่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมากินนะ
จ้านี่ครับ
ทำตามกติกา
ทำตามกติกานะฮะ9 โมงนะฮะ9 โมงนะครับ
นะครับขวามือ
ครอบครัวชูเผ่าพันธุ์
เมื่อท่านทำครบ
ข้าวเหนียวหมูหยองคุณประจวบแก้วนารานี่นะครับ
นะครับไม่ต้องรีบนะฮะนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
9 นาฬิกาเราก็จะทำการ นะครับให้ทุกท่านได้ใช้
ข้าวเหนียวเข้ามาเป็นลังเลยนะครับ
สำหรับโรงทานนะครับขอแจ้งให้ทราบด้วย
บอกปุ๊บแป๊บเดียวแถวยาวเลยอะดูนี่เนาะ ไวจริงเลยเนาะ สุดยอดก๋วยเตี๋ยวคุณสมพิษซอยเกษตรนะครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ อย่าให้เสียบรรยากาศนะครับ ถอยไป เดี๋ยวผมไม่ให้แจกเลย เดี๋ยวเราไม่ให้เลยนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าภาพขนกลับบ้านเลย
โอ้เช้านี้ครับ ความวุ่นวายที่วัดตากแว้ง <laughs> คนเยอะยิ่งกว่าแมลงวันตอมขี้เลยนะครับ โอ้โห
ถ้าท่านอยากให้มีโรงทานอยู่คู่กับงานกฐิน
ดูนะฮะ
ท่านทำแบบนี้
ทงแถวแถวไม่ต่อแล้วครับ มือใครยาวสาวได้สาวเอา ท่านสอทอย้อนออกไม่บ่นเลยนะฮะ ต้องร่วมมือกันนะครับ ไอติมแจกฟรีนะครับไอติมแจกฟรีครับผมมาเลยแจกเด็กไว้แจกเด็ก
ก็แจกเลย เดี๋ยวผมจะพิจารณาต่อไป ปีหน้าเราคงจะมีโรงทาน
ขายก๋วยเตี๋ยวผักนะ
ครับผม
ตั้งโรงแจกนะครับ เดี๋ยว
รถรถช่องคุณด่าน
ผมไม่มีเวลาดูผมเป็นคน
กัลยาโอ้โหน่ากินมากเลยนะครับดูสิครับ
มีใครบ้าง
ระวังกล้วยนะยังไม่กิน
ทำไมไม่แยกกันด้วยครับ
อย่าลืมนะ
อร่อยไหมครับ เรื่องการต่อแถวไม่ต้องไปต่อแล้วครับตอนนี้นะฮะมันไม่รู้จะต่อแบบไหนแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีข้าวกิน มีเยอะแยะครับไปเลือกเอา นี่ก๋วยเตี๋ยวผัดปูคุณลาตีครับ
ไม่ต้องให้
เอานะครับมองกล้องนะ1 2 3โอเคครับ สุดแล้วแต่วาสนา สุดแล้วแต่วาสนา <laughs> สวัสดีสวัสดี
ทีมงานครับทีมงาน ทีมงานครับช่วยกัน
ดูคนดิฮะโหมันเยอะยิ่งกว่าแมลงวันตอมขี้เลยนะฮะดูคนนะครับโอ้โห ยัวเยียไปหมดเลยครับ ทักทายคนสวยหน่อยครับ จะเกิด
โอเค
บางจุดเนี่ยก็จัดแถวกันดีนะฮะ
มาช่วยกันตรงนี้ก่อน
ครอบครัว เขาชมวันขนมปังปังปังนะครับ
ของเพื่อน
แม่ค้าเราหน้าใสเลยนะครับดูครับ
ก็ขอเชิญเลยครับ
หมดเดี๋ยวหมดภายในพริบตานะดูนะครับ
ใช่พักก่อนไงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นใหม่เนี่ย
ใช่ไหม
ไปที่พระอุโบสถ
มีเท่าไหร่ก็หมดครับลงทานไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกลัวใช่
ไม่ต้องกลัวนะฮะ โอ้
ช่วยกันดูด้วย เชิญครับเชิญครับ
ก็ดูดิครับใครจะไปต่อแถวกันฮะชั่วโมงนี้ มือยาวใครสาวได้ก็สาวเอาแล้วครับ
สาวได้สาว
ใช่ครับชั่วโมงนี้ต่อให้จัดแถวไงก็ไม่มีใครจัดแล้วครับ มือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับ ข้าวมันไก่นะครับคุณเยาวลักษณ์สุดประเสริฐนะครับ นี่ครับ ข้าวมันไก่สวัสดีครับ บางร้านก็เข้าแถวกันดีนะให้ความร่วมมือดีโอ้วันนี้สทย้อนเราอารมณ์ขึ้นเลยนะปีนี้ แต่อย่างว่าครับคนในหมู่มากจัดระเบียบมันยากนะครับมันยากนะฮะก็ต้องปล่อย เห็นหรือยังครับ ความวุ่นวายในวัดตากแว้ง โอ้ ดูคนดิครับโอ้โห ไอเรื่องต่อแถวไม่ต้องไปต่อแล้วเพราะมันต่อไม่ได้กันแล้วครับ มือขยาวสาวได้สาวเอาตอนนี้นะฮะโอ้โห เล่นสอทอย้อนเรา เลือดขึ้นหัวเลยเช้านี้นะปวดหัวนะครับ เพราะคนมันหิวเนาะคนมันเยอะ ร้านไหนมันแจกกูก็เดินใส่ซวบซวบละ
เต็มเป๋ายัง เต็มเป๋ายังได้แค่น้ำ
ดูคนเนี่ยผมจะเดินไปไหนมันรอดเลยติดคนอยู่เนี่ยมันเนี่ย
คนเยอะมาก
โอ้ โอเคมาร่วมบุญกฐินกันนะวัดตากแหวงโอเคนะมีวัดไหนบ้างก็ บอกกันบ้างนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เลยว่ามีที่ไหนบ้างวันนี้นะทอดกฐินนะ โอเคนะครับ
ทุเรียน ปีนี้ไอติมทุเรียน
ปีนี้
มีไอติมสับปะรด
ปีนี้ไอศกรีมทุเรียน
ครับ
ปีหน้าเจอไอศกรีมสับปะรดนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ขอยัง
นี่ครับ น้องๆ มาต่อคิวกันนะครับ ผู้ใหญ่ยิ้มหน่อยผู้ใหญ่
อานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุติสหัสสะธัม สังฆานุภาเวนะ ปิฏกยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเว เต โรคา สัพเพ ภยา สัพเพ อันตรา สุขวัต โหตุ สัพพทา ทุกขวา เนกา อัน สันตุ ตเตชะสา ชยสิทธิธนัง สวรรค์ ทาง ปทักขิณัง กายกัมมัง กัมมัง ปทักขิณัง
ข้างหลังพระอาจารย์ ข้างหลัง
ขิณัง มโนกัมมัง ปณิ ปทักขิณา ขิณานิ กัตวา ทันตัต ปะทักขิเณ ภวตุ สัพ อานุภาเวนะ สทา ภวันตุ เต ภวตุ สัพพลัง รักขันตุ สัพพเทวตา นุภาเวนะ สทา โสต ภวันตุ เต ภวตุ สัพ
มารดาครูอาจารย์ ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้ได้รับส่วนกุศลผลของ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สว คาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
หลังจากที่เสร็จพิธีองค์พลานะครับขอให้ท่านผู้มีเกียรตินั่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกล่าวพระราช ของสมเด็จพระนางเจ้า บรมราชินีพระราชทานพระราช
หลังจากเสร็จงานกฐินนะครับ
ทานข้าวก่อนนะครับ
ทางผู้ใจบุญจากจันทบุรีนะฮะคุณสวิทย์คุณอาลีศรีคงรัก
พี่น้องสายบุญทุกท่านครับ การเรียนนะฮะ ด้านบนครับ
คุณประเสริฐคุณเล็กแก้วสว่างคุณธารารัตน์
เอาไว้ให้ทางคณะกรรมการ
ชาวโรจน์นะฮะก็ได้นำข้าวสาร
ที่เดินทางมาจาก
น้ำตาลน้ำมันพืชไข่ขนมผงซักพอกนะครับ
ทานนะครับ ข้าวนะฮะ
มาแจกให้ พี่น้องชาวตากแว้งได้กันนะครับ
ดูหน้าชลบหล่อๆด้วย
จะบอกคุณสมนึกนะคุณสมนึก เสียดายเมื่อคืนไม่มีลำวง
คุณวลัยพันธ์วราวัฒนกุลอยู่ไหนครับอยู่ด้านบนศาลานะครับ
ขอบคุณชลบบ้านตากแว้งนะครับพร้อมนะพร้อมนะ
น้อยจากทางประธานองค์กฐิน ใจเย็นครับใจเย็น เนี่ยถ้าลำวงย้อนยุคคนครับวัดตะแคงเราลำวงย้อนยุคอย่างนี้แหละครับ แต่มีแค่คืนเดียวเอง
ข้างในมีรางวัลใหญ่ด้วยนะ
มีรางวัลใหญ่ มีรางวัลใหญ่ เชิญครับ ขึ้นมาแล้วไม่ใช่จะใส่กระเป๋าแล้วจะไปเอาของ ไม่ได้นะครับเข้าใจ เราจะเก็บได้เราเก็บได้เราเก็บ เราเก็บอยู่ด้านบนนะครับ ใครได้อะไรบ้างหมดแล้วตอนนี้ ของน้อยจะหมดแล้วนะครับ โอ้ มาแล้ว ไปแล้วครับที่ไหน โอ้โห คุณนายแก้วตาสำราญจิตท่านบอกว่าโอ้โห
หมดแล้วหมดแล้ว
หวานทิ้งมาหมดแล้วครับ เดี๋ยวกันนะครับไม่ต้องแย่งกัน อุ้ย อย่า ฮัลโหล เดี๋ยว
ไม่มีใครฟังแล้ว ครับ ความวุ่นวายในการแจกนะครับ โอ้ สุดยอดปีนี้ โอ้ย
ร่วมมือไม่ได้ครับ การ รักษามือเจ้าของไว้ด้วยนะครับ ให้ติดมือนะไม่เกี่ยวนะครับ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลย อ้าว พูดไปสรุปปิดจ็อบแรกปีนี้ขอบคุณอะไรก็ว่าไป
ครับก็ปีนี้ก็ขอขอบคุณประธานองค์กฐินนะครับ คุณประเสริฐ คุณอารีศรีคงรัก คุณสวิทย์ คุณเล็กแก้วสว่างนะครับ ที่ให้เกียรติเป็นประธานองค์กฐินวัดตากแว้งในปีนี้พร้อมทีมงานของท่านนะครับ วันนี้ท่านก็ได้นำนอกเหนือจากเป็นประธานองค์กฐินแล้วก็ยังมีสิ่งของมามอบให้กับพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ไม่ว่าท่านมาจากสถานที่แห่งไหนนะครับ วัดตากแว้งทางประธานองค์กฐินและรองประธานองค์กฐินก็ให้หมดครับ เขามีการแจกสิ่งของเมื่อกี้ก็คงจะเก็บภาพไว้แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอบคุณนะครับนักข่าวท้องถิ่นของเราหมูป่านะที่มาติดตามข่าวเรามาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันรำวงย้อนยุควันเก็บเวทีนะครับ วันเก็บเวทีก็ยังมาเก็บภาพเราอีกนะครับขอบคุณมาก
โอเคครับผม
แต่วันนี้จะโอเคกว่าวันนั้นนะฮะ
โอเคครับ
ของท่านให้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบบ๊ายบาย
สงสัยเป็นนักข่าว น้องวุฒิ
ไปละ
นัก
ปิดจ็อบด้วยอาเจ๊กับเถ้าแก่เรานะฮะ มาทุกปีไอศครีมหมด สับปะรดหมด ทุกร้านเกลี้ยง
ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 9 ช่องไอทีวีครับน้ำตาล
ช่อง
น้ำมันพืช
ลอดช่องด้วยนะฮะ
ด้านนู้นหมดหรือยังครับ
กฐิน ปีนี้อย่างเป็นทางการที่วัดตากแว้งนะครับ
ไปเที่ยวรถครับใจเย็น
คนยิ่งกว่าแมลงวันตอมขี้เลยนะครับ โอเคสำหรับปีนี้กฐินวัดตากแว้งราตรีสวัสดิ์เหลือวัดไหนบ้างตามมานะครับ เจอกัน